สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนนะคะ วันนี้สาวผู้ไทยมาสวนยางนะคะ ทุกคนกรีดยางค่ะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ใบร่วงจะหมดแล้วนะคะ แล้วก็แทงยอดออกมาใหม่แล้วนะคะ ทุกคนนี่ บางต้นก็ใบยาวแล้วนะคะ เริ่มเขียวแล้วเนาะ วันนี้สาวผู้ไทยจะพามาดูนะคะน้ำยางของช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงปราบเซียนเลยนะคะทุกคนนี่ อันนี้คือคือต้นที่ยังพอมีพอได้นะคะ อันนี้คือมีดที่สี่แล้วนะคะ ที่อยู่ในในถ้วยในกระปุกเนาะ แต่ต้นที่ไม่ออกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือไม่ออกนะคะ ต้นนี้แห้งแล้วนะคะ ปิดไปแล้วเนาะ สำหรับต้นหน้าตาอย่างนี้นะคะ สาวผู้ไทยก็จะปิดเลย พออาถึงฤดูฝนใหม่แล้วค่อยมาเปิดนะคะ นี่ค่ะ ต้นที่เคยได้แบบ สองสามถ้วยนะคะ ก็แทบจะไม่ออกเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะน้ำยางเขาจะไม่ค่อยออก เพราะว่าต้องเอาสารอาหารไปเลี้ยงใบนะคะ วันนี้มากับพ่อบ้านนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือสีมีดแล้วนะคะ มีดที่สี่แล้วค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ ดูถ้วย ไม่รู้ว่างวดนี้จะได้กี่กระสอบนะคะ เหตุผลที่ไม่ปิดนะคะ ทุกคนก็คือสาวผู้ไทย อ่า ถ้าถึงฤดูฝนใหม่เนาะ สาวผู้ไทยไม่อยากกระตุ้นใหม่นะคะ ไม่อยากอ่ากรีดใหม่ หมายถึงถ้าสมมติว่าเราปิดหน้ายางไปแล้วเนาะ เราพักไปหลายเดือนแบบสองเดือนสามเดือน ถ้าถึงฤดูฝนใหม่นะคะ เวลาเราจะมากรีดใหม่เราก็ต้องมากรีดทุกๆวันนะคะ เพื่อให้น้ำยางไหลให้ท่อน้ำยางเปิดนะคะ แต่สาวผู้ไทยไม่อยากทำแบบนั้น เพราะว่าเราจะใช้ระยะเวลานานมากกว่าจะกรีดให้ยางมันออกสม่ำเสมอเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่นี่เขาเขาก็จะใช้เป็นยากระตุ้นกันแบบเราเปิดสักสองสามมีดแล้วเราก็ทายากระตุ้นนะคะ แต่ว่าสาวผู้ไทยมองว่าอ่ามันไม่ออกเหมือนมันออกธรรมชาตินะคะ เราอาจจะกรีดแบบนี้แหละค่ะ สามสี่ห้าคืน มากรีดครั้งนะคะ อันนี้ห้าคืนนะคะทุกคนมากรีดมีดที่สี่นะคะ ก็จะได้เก็บวันจันทร์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่มีดนะคะ อ่าช่วงนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ยังอาจจะกรีดอยู่นะคะ อาจจะยังไม่ปิดเนาะ มี <laughs> เคล็ดลับอะไรนะคะ ที่ช่วยบำรุงต้นยางให้ ต้นยางอยู่รอดทนหน้าแล้งได้ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแนะนำสาวภูไทได้นะคะ ตอนนี้นะสาวภูไทใช้เป็นปุ๋ยห้าปอค่ะ ปุ๋ยห้าปอ ปุ๋ยน้ำฉีดพ่นนะคะ แต่เพิ่งฉีดไปครั้งเดียวนะคะ สาวภูไทว่าจะเอามาทาอีกอยู่นะคะทุกคน ช่วงนี้ก็เนี่ยค่ะ หน้ายางก็จะ แห้งๆนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำเนาะ ปกตินะคะ ปีที่แล้วเนี่ยถ้าต้นเดือนนี้มีฝนตกแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ยังไม่มีฝนมาเลยนะคะ รอดู อีก สองสาม วันตามข่าวค่ะทุกคน ท่านใดที่ปิดหน้ายางแล้วนะคะ คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ท่านใดที่ลุยต่อนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาทักทาย <laughs> สาวภูไทได้นะคะ สาวภูไทไม่ปิดนะคะทุกคน ไม่ปิดมาปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะ ที่กรีดเนาะ เนื่องจากราคาค่อนข้างดีนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มา ถ่ายให้ดูนะคะ ว่าน้ำยางลดลงเยอะมากนะทุกคน หลังจากที่ใบมันยาวแล้วอะค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ท่านใดมีเคล็ดลับดีๆในการบำรุงต้นยาง ในช่วงหน้าแล้งนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาแนะนำสาวภูไทได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของสาวภูไทด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ